เป็นแบบนั้นเพิ่นต้องเขียนด้วยมือแล้วก็เป่าออกจากปากเพิ่นเอง
เท่านั้น
ทุกครั้งที่เจอกัน
เชิญรวมตัวกันที่
ต้องรอ
พิธีครับ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามค่ะ
FC จะจด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับท่านผู้ชมครับ ปูกุญแฮมาแล้วครับผม โอ้ทะเบียน619
619นะคะ
รถมาแล้วครับท่านผู้ชมครับรถปูกุญแฮโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอค่ะ
รอค่ะ เอาปิดตัวนะโอ้ยเหรอเจ๊
เดี๋ยวมาท่านเลยค่ะ แสดงว่าพ่ท่าน ถ้าบ่แล้วจะเถื่อกับพ่อลงสีแดงมันเป็นลูกละลานลงเลย มันก็แล้ว
เพราะว่าลงสีแดงไปแล้วมันมาทาสีช่องบ่ได้ตัว
แม่
ทาสีช่องทับบ่ได้
หลังจากเราแล้วมันก็เปลี่ยนบ่ทันแล้วเพราะว่ามันก็แห้งมาก ไปเอาตั้งใจเลย ละเอียดบ่ละอ่อนเพิ่นว่า จังซี่ แสดงว่าบ่มาสามทางเลย แต่ว่า
เดี๋ยวเอาสีนี่มันมา
แม่ จักซ่าแล้วจะได้เป็น ผู้ปั้นรูปเหมือนคนขึ้นมา ปกติเพิ่นก็อยู่แต่ศาลอยู่แต่ศาลเพิ่นว่า บ่ฮอดศาลก็700
นะครับทะเบียนรถขนปูกุญแฮมาด้วยครับเด้อ619นะครับเมืองเลย619ครับท่านผู้ชมครับผมโอ้
เขาบอกว่าบ่ให้แบบใด เพิ่นว่าเนาะ
รูปไทยไว้พร้อมทาสีทอง รูปสีทองก็มีไทยไว้แล้ว
ใช่ไปแล้วมันบ่ได้ ขอบอกเลยอัน
สินแต่ว่าสร้างไหม
พุ่นน่ะสร้าง
สินดีๆเนาะ
รุ่นพร้อมเลยรุ่นพร้อมเลย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คือเฮ็ดอีพอ
ข้อตีนข้อมือกล้ามเป็นมัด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 สมซื่อ
เป็นอยู่น้ำตาลตัวสร้างแบบบ่ได้นอนบ่ได้พักเลย
นะครับเจ๊แก้วครับกำลังซองเหล็ก
เห็นสะดุดตายังบ่
รองเท้ามันเป็นงามแต่ นี่ครับ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ
ดูเอาด้วยครับดูเอาด้วยครับท่านผู้ชมครับ
มีเป็นอย่างรู้ เอ้ยพอมาหอดบองฮอดบอง ลูกขอนิมนต์เด้อมาพักชั่วคราวมื้ออื่นเพิ่นจะแห่มาให้เนาะ ตามที่พ่อปรารถนา ขอปกปักรักษาคุ้มครองให้วัดแห่งนี้เจริญรุ่งเรือง มีโชคมีชัยเจริญไปในชาติหน้าเด้อพ่อเด้อลูกขอนิมนต์ ให้ต้อนรับให้พ่อมาอยู่นำ ลูกดีใจเด้ออีพ่อมาหา ขอนิมนต์นิมนต์เด้อมื้ออื่นลูกจะเพิ่นจะเฮ็ดพิธีแห่ให้บวงสรวงให้ ตามคำมั่นสัญญา เอาสาธุ สาธุ สา
ธุ ครับ เจ้มีตัวดีเลยสิ
มื้ออื่นตัวปู่เพิ่นสิให้ปล่อย
ใช่ปล่อย
แม่น
แล้วสอบถามเนี่ยตัวเลขของอาจารย์ชัยยานี่พ่อได้นำเราไปครับ FC เพิ่นถามหาสดอยู่ครับ
อันจังซี่เนาะค่ะเนาะอาจารย์ชัยยานี่คือ ติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่น
ติดต่อเพิ่นบ่ได้เลยบ่ครับ
บ่รู้เป็นหยังมาเพิ่นปิดเฟซปิดโทรศัพท์กับบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นอีหยังบ่เข้าใจ
โอ้แสดงว่าเฮาสิมีโอกาสได้บ่ครับของอาจารย์ชัยยางวดนี้
แม่นค่ะถ้าเฮาเป็นลูกปู่หลานปู่เฮาก็สิได้คือเก่าแหละอีหลี
พอที่จะติดต่อกันได้บ่
ติดต่อเพิ่นบ่ได้ค่ะ
ครับ
ติดต่อเพิ่นบ่ได้
เพิ่นสิให้บ่ครับคิดว่าเพิ่นจะให้
คิดว่าคันเพิ่นอยากให้เพิ่นก็ออกมาหาเฮาเอง
เพิ่นจะออกมาเนาะ
แม่น ก็คิดว่าแบบนั้น แต่เท่านี้เพิ่นเป็นปิดโทรศัพท์ปิดเฟซปิดไลน์ปิดอีหยังเพื่องเฮาก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้ก็แสดงว่าเพิ่นยังบ่พร้อมเนาะ ก็มีแต่ถ่าเท่านั้นนะคะ
คันมีตัวเลขตัวอื่นขึ้นมาที่ว่าเป็นของอาจารย์ชัยยานี่มันสิเป็นของแท้บ่ครับ
บ่มีค่ะ
ครับ คือว่า
ต้องโตเพิ่นสิมาบอกตัวเลขก็ย้อนโตของเพิ่นบอกเอง ปกติเพิ่นสิมาบอกด้วยโตของเพิ่นเอง
ครับทุกครั้งที่เฮาเคยได้ตัวเลขจากเพิ่นมา
ถ้าเป็นในเขียนใส่กระดาษเปล่าๆโดยที่เพิ่นบ่ได้ชี้แจงในแสดงว่าปลอม
ปลอม
บ่แม่นของแท้
บ่แม่น
บ่แม่นออกจากปากอาจารย์ชัยยา
แม่นค่ะ
ครับ
ขนาดจินดาก็ยังได้ไปขายหวยออนไลน์ <laughs> ไปเรียนโทรศัพท์ก็บ่เป็นเนาะ
ครับก็คือเจนี่นะยืนยันนะเนาะครับเนาะของอาจารย์ชัยยานอกจากสิออกจากปากของเพิ่นแล้วก็
ของเพิ่นเอง
มือของเพิ่นเองนั่นคือตัวเลขของอาจารย์ชัยยาแต่คันว่าท่านผู้ชมไปเห็น
ออกมา
คันสมมุติว่าเพิ่นออกมาก็
ประมาณวันที่เท่าไหร่คิดว่า
ถ้าเพิ่นออกมาก็ก่อน3 มื้อเพิ่นก็สิออกมา
ก่อน3 มื้อ
เพิ่นก็ส่งมาให้โชค
ก่อนเลขออก3 มื้อเพิ่นก็ออกมาเองเพิ่นน่ะ
ครับ
จ้ะ คันเพิ่น ต้องถามว่างวดนี้เพิ่นบ่อยากดังเพิ่นบ่อยากออกมาก็เพิ่นก็อยู่ของเพิ่น เพิ่นพร้อมเมื่อใดเพิ่นก็ออกมาเองค่ะสำนั้นค่ะ
ครับเขาก็ยังติดตามได้ แต่ก็ยืนยันคือเก่าว่าคันตัวเลขของอาจารย์ชัยยานี่ครับผู้ใดไปว่าเพียงว่าอาจารย์ชัยยาครับบ่ได้ให้เห็นข้ามือครับโตของเรานี่คือว่าปลอมหมด
ใช่ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่
ปลอมหมดเนาะครับผมนี่ก็คือการยืนยันจากเจ๊จินดาเด้อครับเด้อ
เพิ่นจะเป็นแบบนั้นเพิ่นต้องเขียนด้วยมือแล้วก็บอกออกจากปากเพิ่นเอง
เท่านั้น
ทุกครั้งที่เจอกัน
เชิญรวมตัวกันที่
ต้องรอ
พิธีครับ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามค่ะ
FC ใจจดใจจ่อเลยนะ
เอา
คอมเมนต์มากๆต้องรอก็เลยมาถามเจ๊จินดานี่แหละว่า
จ้า จ้ะ
เห็นติดต่อกันได้คุยกันได้นะ
ติดต่อตอนนี้ก็
ครับ
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
อืม
ต้องถาเพิ่นแบบใกล้ๆมือเดี๋ยวเพิ่นอยากออกมาบอกเฮากะเพิ่นก็สิออกมาเอง
อืม
ปกติเพิ่นก็ออกมาเองของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเพิ่นอยากให้โชคให้หยังกับหมู่ FC กับอันแฟนช่องเนาะ
เพิ่นก็สิมาหา
มันจะมาเอง แต่ก็ยืนยันคือเก่าแหละครับสำหรับ FC ท่านใดที่ถ้าเห็นตัวเลขจากตัวอื่นจากอื่น หรือผู้ใดไปบอกว่าอาจารย์ชัยยานี่ครับบ่ออกจากปากบ่เห็นตัวรูปบ่เห็นตัวหยังนี่
ไม่ใช่
ถือว่า
ปลอม
ปลอมนะครับ
แต่ว่าไปแอบอ้าง
แอบอ้าง
เอาชื่อเพิ่นออก
ค่ะ
อ๋อ
สร้างกระแสไม่ได้ว่าสร้างกระแสเรียกเรตติ้งครับครับบ่แม่น
แต่จริงๆแล้วเพิ่นสิออก สมมุติว่าเลขสิออก3 มื้อเพิ่นสิมาแล้ว
ครับ
อืม
เพิ่นสิมาไหว้ปู่ปายาถามมาตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้น แล้วเพิ่นก็สิมาเว้าจ้าแจงด้วยตัวของเพิ่นเองค่ะ เพิ่นสิบ่เขียนใส่กระดาษ โดยที่บ่เห็นหน้าเพิ่นจักเทียตามที่รู้จักกันกับเพิ่นนะคะ
ตามที่เพิ่นให้ว่างตัวเลขมาหลายๆงวดนี่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นสิให้ออกมาจากปากแล้วก็ให้เขียนให้เห็นให้ทายให้พร้อม
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆครับที่ให้ข้อมูลนะครับผม
เจยืนยันนะครับต้องรอติดตามนะครับ
จ้ะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับผมกับเมื่อกี้นะครับผมกับเจ๊จินดานะครับผมก็ได้มาชี้แจงแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ตามนะครับผมตามตัวเลขของอาจารย์ชัยญาอยู่ก็คือจังท่านผู้ชมได้รับชมไปนะครับผมเพราะว่าถ้าตัวเลขของอาจารย์ชัยญานี่คือว่าอาจารย์ชัยญานี่เพิ่นสีมาให้เองนะครับผมเพิ่นสีมาให้เองโดยบ่ต้องมีการเขียนหรืออหย่างต่างๆนะครับคือเจ๊จินดาเราบอกนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์ชัยญานะครับสำหรับท่านใดติดตามตัวเลขของอาจารย์ชัยญาอยู่ก็สิรู้กันนะครับเพราะว่าอาจารย์ชัยญาเพิ่นสิมาให้ตัวเองโดยทุกครั้งนะครับสิบ่มีคำว่าเขียนกระดาษบ่มีคำว่า เป็นของเหล็กของอาจารย์ชัยญาโดยบ่มีรูปเพิ่นบ่มีหยังเพิ่นนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่นะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นตัวเลขของอาจารย์ชัยญาจากกระดาษเล่มอื่นเล่มหยังว่านี่คืออาจารย์ชัยญานะครับให้วิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับตอนนี้แอดมินก็เดินทางมาจากสุรินทร์ตามเพื่อตามตัวเลขของอาจารย์ชัยญานะครับผมนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับผมนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง